ทีนี้ มาดูข้อ 4 กันนะครับ ข้อ 4 โจทย์บอกว่ามีคนกลุ่มหนึ่งเป็นชายกับหญิงจำนวนเท่ากันนะครับอัตราส่วนจำนวนวิธีที่ชายหญิงยืนสลับเป็นเส้นตรงกับ อัตรากับจำนวนวิธีที่ชายหญิงยืนสลับเป็นวงกลม เป็น10 ต่อ 1จำนวนวิธีที่จะเลือกคน2คนจะให้เป็นชาย1อย่างน้อย1คน นะครับเป็นเท่าไหร่ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าตอนแรกอะเราไม่รู้เลยว่าชายกับหญิงมีอย่างละกี่คนเพราะฉะนั้นเราต้องหามาก่อนเห็นไหมครับ ก็ตอนแรกเราก็สมมุติว่าให้ชายนั้นมีอยู่ n คน นะครับ แล้วก็หญิง ก็มีอยู่ n คนเหมือนกันเพราะโจทย์บอกว่ามีเท่ากันนะครับชายกับหญิง เรามาคิดกรณีที่มันเป็นเส้นตรงก่อน เขาบอกว่าเอามายืนเรียงกันเป็นเส้นตรงแบบสลับกัน นะครับครูก็บอกว่างั้นเราก็ให้ผู้ชายยืนก่อน นะครับ สมมตินะมีอยู่มี5ตำแหน่งสมมุตินะฮะ ผู้ชายยืนสลับกันนะครับใน5ตำแหน่งนี้ก็จะได้เท่าไหร่ครับ5แฟกถูกไหม สมมุตินะสมมุติเป็นเลข5นะครับยังไม่รู้นะฮะ ถ้าเกิดผู้ชายมันยืนได้5แฟกเนี่ยผู้หญิงก็จะมายืนสลับคือยืนแทรก เห็นไหม ก็จะได้5แฟกเหมือนกันก็คือจับคูณกันนะครับเป็น5แฟกเห็นไหมฮะ ก็5แฟกกับ5แฟกแต่ว่ามันมีอีกเคสหนึ่งไหม นะครับที่ ผู้ชายยืนสลับกันแล้วอ่ะผู้หญิงอาจจะยืนข้างหน้าเป็นหัวแถวแทน นะครับก็จะ5คนเหมือนกันตรงนี้มันก็จะ5แฟกกับ5แฟกเหมือนกันถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้น2เคสนี้ต้องเอามาบวกกันนะ กลายเป็น2คูณ5แฟก5แฟก เห็นไหมครับ ถ้าเป็นในกรณีที่ผู้ชายมีเยอะกว่านี้เป็น n คนผู้หญิงก็ n คนไอ้เจ้าเลข5ก็จะเปลี่ยนเป็นตัว n ถูกไหมฮะดังนั้น ในกรณีที่หญิงชายยืนสลับเป็นเส้นตรงนะครับโดยที่มี n คนมันก็จะต้องออกมาเป็น2คูณ n แฟกคูณ n แฟก ทันไหมครับคือนี้ครูยกตัวอย่างเฉยๆว่าเป็น5แต่จริงๆแล้วยังไม่รู้ ทันนะ ติดตัวแปรไว้เดี๋ยวเราต้องสร้างสมการเพื่อหาตัว n นะครับ ต่อมา เป็นวงกลม ถ้าเรียงเป็นวงกลมจะเป็นยังไง เราก็บอกว่าชายขั้นที่1นะ ชาย n คน นะครับยืนเป็นวงกลมเขียนย่อๆวงกลมจะได้ n ลบ1 fac จำได้ไหม นะครับอันนี้ให้ผู้ชายยืนก่อนมา ผู้ชายยืนก่อนสมมุติผู้ชายมี5คน นะครับผู้ชายยืนเรียงได้ n ลบ1 fac ฉะนั้นผู้หญิงก็จะมายืนแทรกได้อีก5เหมือนกัน เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ชายมี n คนผู้หญิงก็ยืนแทรกได้ n ที่เหมือนกัน n fac นั่นเองนะครับหญิง นะฮะ n คน ยืนแทรก คนที่1ก็แทรกได้5ที่คนที่2ก็4ที่คนที่3ก็3ที่ ลดลงไปมันก็คือแทรกได้ n fac ถึงจะจบการเรียงแบบวงกลม เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นในกรณีการยืนแบบวงกลมเนี่ยเราก็ จะได้จำนวนวิธี นะฮะ ในแบบวงกลม ก็คือ n fac ไปคูณกับ n ลบ1 fac เข้าใจไหมอันนี้มันเป็นขั้นตอนนะครับขั้นที่1ให้ชายยืนวงกลมขั้นที่2ให้ผู้หญิงยืนแทรกเป็นขั้นตอนเราเลยต้องจับมาคูณกันอันนี้คุณไม่ได้เขียนคำว่าขั้นตอนแต่จริงๆแล้วจับมาคูณนะ ฮะอันนี้กับอันนี้นะครับ เขียนไหมสองที่ สรุปว่าเส้นตรงได้เท่านี้วงกลมได้เท่านี้นะครับแล้วโจทย์อ่ะเขาก็บอกว่า อัตราส่วนของการยืนเส้นตรงกับการยืนวงกลมอัตราส่วนเป็น10 ต่อ 1เห็นไหม นะฮะครูก็คำนวณนะ จับ2ตัวนี้มาหาอัตราส่วนกันเพราะฉะนั้นจะได้2คูณ n fac คูณ n fac หาร n fac คูณกับ n ลบ1 fac เห็นไหมครับ นะฮะอันนี้หาอัตราส่วนกันจะต้องมีค่าเท่ากับ10อันนี้โจทย์กำหนด โอเคไหมครับ เสร็จแล้วน้องก็แก้สมการ นะฮะตัด n fac ทิ้ง ดูนะครับ n fac ข้างบนสามารถกระจายออกมาเป็น n คูณ n ลบ1 fac ได้อีกจำได้ไหม นะฮะแล้วก็หารด้วย n ลบ1 fac เท่ากับ10เพราะฉะนั้นเราจะตัดตัวนี้ทิ้งได้อีก สุดท้ายเราจะได้ว่า 2n เท่ากับ5โทษครับ 2n ต้องเท่ากับ10สิ และ n ค่อยเท่ากับ5นะฮะ ก็เลยรู้ว่าอ๋อมีผู้ชาย5คนครับ แล้วก็มีผู้หญิง5คนครับ โอเคนะฮะสรุปว่าตอนนี้เรารู้แล้ว ว่ามีชาย5คน แล้วก็มีหญิง5คน โอเคนะ ต่อมาครับยังไม่เสร็จ เขาบอกว่า จำนวนวิธีเลือกตัวแทน2คนจากคนกลุ่มนี้ ให้เป็นชายอย่างน้อย1คนก็ไม่ยากเนอะ มา เราก็ตั้งกรณีที่1นะครับให้มีชาย1คนเท่านั้น แล้วก็หญิง1คน กรณีที่เราต้องการเลือกชาย1คน เราก็เลือกจาก5คนไง มันก็คือ5 4 1ถูกไหม เราจะเลือกหญิง1คนก็เลือกจาก5คนมันก็คือ5 4 1เห็นไหมครับ5 4 1ก็ได้5นั่นแหละนะครับก็ได้5คูณ5เป็น25เก็บไว้ โอเคนะ กรณีที่2ครับ คือ ให้เป็นชายทั้ง2คนเลยอย่าลืมนะเขาใช้คำว่าอย่างน้อยต้องคิดด้วยนะครับ ผู้ชาย1คนผู้ชาย2คนโอเคนะผู้หญิงไม่เอาเลย นั่นก็คือ ผู้ชายมี5คนแต่จะเลือก2คน เห็นไหมฮะถ้าเขียนให้ครบๆก็คือผู้หญิง5คนแต่ไม่เอาเลย เพราะฉะนั้นก็จะเป็น5 4 2 5 4 2ได้เท่าไหร่น้องบางคนลืมไปแล้ว มันคือ5แฟกส่วนด้วย5ลบ2 3แฟก2แฟกนะครับก็เป็น5คูณ4คูณ3แฟก ตัดปั๊บ20ส่วน2ได้10ฉะนั้น มองไม่เห็นใช่ไหม แล้วเราจะได้ว่า25กับ10ใน2กรณีนะครับ จำนวนวิธีเลือกนะครับจำนวนวิธีทั้งหมดแล้วกันนะก็คือเท่าไหร่ครับ25บวก10คำตอบคือ35ครับ เข้าใจไหม ขั้นตอนมันเยอะเพราะว่าโจทย์เขาให้เราแบบให้เงื่อนไขแบบติดๆมาเราก็ต้องแก้ไปเรื่อยๆสรุปก็คือตอบ35 35มันคือช้อยที่2ครับ นี่ เรียบร้อย เข้าใจไหม โอเคนะครับ ก็เนี่ย เอามาเช็คก่อนว่าเส้นตรงได้เท่าไหร่วงกลมได้เท่าไหร่เทียบอัตราส่วนแก้ตัว n พอหาตัว n ได้แล้วก็เอามา เข้าเงื่อนไขการเลือกนะครับ โอเค ก็ผ่านไปอีก1ข้อแล้ว4ข้อแล้วนะครับ ผ่านเนาะเดี๋ยวไปดูข้อ5กัน